มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สลน.ประกาศซื้อ ล้อยางรถกันกระสุนรอบใหม่ สามจุดสี่แปด ล้าน เผยใช้กับรถเบนซ์ของนายก เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี หรือว่าสลน.ได้ประกาศเปิดเผยข้อมูลตารางแสดง วงเงินงบประมาณที่ได้รับการจัดสรร และรายละเอียดค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อจัดจ้าง ที่ไม่ใช่งานก่อสร้าง โดยมีโครงการการจัดซื้อยางชนิดพิเศษกันกระสุน จำนวน แปด เส้น พร้อมติดตั้ง โดยหน่วยงานที่รับผิดชอบคือกองสถานที่ยานพาหนะและรักษาความปลอดภัย สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี วงเงินงบประมาณ สามล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่ร้อยแปดสิบ บาท ซึ่งวันที่กำหนดราคากลางคือ สิบห้า กันยายน โดยราคาต่อเส้นเส้นละ สี่แสนสามหมื่นห้าพันหกสิบ บาท ซึ่งเป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งคาดว่าจะนำมาใช้กับรถเบนซ์ประจำตำแหน่งของนายกรัฐมนตรี อย่างไรก็ตามการจัดซื้อยางกันกระสุนไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกในรัฐบาลนี้ ก่อนหน้านี้ก็ได้มีการจัดซื้อมาเป็นระยะล่าสุด สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้เผยแพร่ประกาศการประกวดราคาในการจัดซื้อยางรถยนต์กันกระสุนจำนวน แปด เส้น สำหรับรถยนต์ยี่ห้อ Mercedes-Benz รุ่น เอส หกร้อย ชนิดพิเศษกันกระสุน จำนวน สอง คัน ทะเบียนรถ สี่ กไก่ คควาย สองเก้า กรุงเทพมหานคร และ สี่ กไก่ ตปตัก สองเก้า กรุงเทพมหานคร และค่าแรงการติดตั้ง เป็นราคาทั้งสิ้น สองล้านสามแสนสามพันสามร้อย บาท ราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่มและก็ใช้จ่ายอื่นๆ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มีการจัดซื้อเช่นเดียวกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ